แนะนำวิธีการ ดาวน์โหลด ไฟล์วิดีโอจาก YouTube ลงมาไว้ใน เครื่องเล่น mp3 หรือ เอส ดี card นะครับ ก็ อันดับแรกก็ให้เราไปที่ ชุดวิชาที่เราต้องการจะดาวน์โหลดดูก่อนว่ามัน รหัสอะไรชื่อชุดวิชาอะไรอย่างอันนี้ยกตัวอย่างก็เป็น ตัวอย่างของไทยศึกษา รหัสหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง อันดับแรกเราก็ไปที่ YouTube to mp3 เนี่ยไปที่ Google แล้วเราก็ มาดูไฟล์ ไฟล์ที่ เราต้องการนะครับเป็นแปลงไฟล์ YouTube เป็น mp3 คลิก คลิกแล้วก็ ก็จะได้ ได้ไฟล์ เบราว์เซอร์นั้นมา หลังจากนั้นปุ๊บเราก็ไป ไปที่ YouTube ไปที่ YouTube พิมพ์ รหัสชุดวิชาลงไปหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งไทยศึกษา ในช่องที่ที่เขาให้ค้นหามีแว่นขยายให้พิมพ์ พิมพ์ชื่อชุดวิชาลงไปปุ๊บ เราก็จะเห็น แล้วก็คลิกนะครับ คลิก เพื่อเล่น วิดีโอนั้นแล้วก็ฟังดูว่าใช่ไหม ใช่แล้วแล้วก็ copy ยู อาร์ แอล นะ copy ยู อาร์ แอล ของวิดีโอนั้น แล้วก็เอามาวางที่ เว็บเบราว์เซอร์ที่มันแปลงไฟล์ที่เราค้นหาเมื่อกี้นะครับ เว็บเบราว์เซอร์ที่แปลงไฟล์ชื่อว่าแปลง YouTube เป็น mp3 ก็เอา ยู อาร์ แอล มาวางตรงช่องว่าง ยู อาร์ แอล มาวางตรงช่องว่างแล้วก็ คลิกดาวน์โหลดเป็น mp3 โปรแกรมมันก็จะแปลงไฟล์แปลงแปลง วิดีโอ mp4 เนี่ยกลายเป็นไฟล์เสียงนะ พอได้ไฟล์เสียงมาแล้วก็ เอาไฟล์เสียง จากเครื่อง ในช่องของโฟลเดอร์ของดาวน์โหลด ก็ Copy มาวางไว้ที่แผ่น เอส ดี card นะครับ Copy มาวางไว้แผ่น เอส ดี card แผ่น เอส ดี card ก็ สี่ สี่กิกะไบต์หรือแปดกิก สิบหกกิก ก็แล้วแต่ มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ ก็ วางบนแผ่น เอส ดี card ทีนี้จะเอาไปฟังที่ไหนก็ได้นะครับ เอาไป เสียบในช่อง เครื่องเล่น mp3 ตามพอร์ตต่างๆ เครื่องเล่น mp3 ขนาดร้อยกว่าบาทก็มี ราคาไม่แพงพกสะดวก หรือจะ ไปฟังที่ สมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ก็เอา S แผ่น เอส ดี card ใส่เข้าไป นะก็ก็จะฟังได้ก็เล่นอัตโนมัติ สำหรับ ชุดวิชาที่ มีบรรยายเสริมเราก็สามารถ ค้นหาที่ช่อง YouTube ของ STOU Channel ได้แล้วก็ ดาวน์โหลด มาเป็น mp3 เพื่อเอาไว้ฟังนะครับ แต่ถ้า ชุดวิชาเหล่านั้นไม่มีเราก็ ไปค้นหาใน ชื่อหน่วยแทนนะชื่อหน่วยชื่อตอนก็คือเปิดดูเนื้อหาในหนังสือ ในหนังสือมันจะมี มีชื่อเรียก ถ้าเราค้นหา รหัสชุดวิชา หรือชื่อชุดวิชาไม่เจอเนี่ย เราก็ไปเปิดดู ชื่อหน่วยเนี่ย หน่วยที่หนึ่งชื่ออะไรหน่วยที่สองชื่ออะไรหรือไปเปิดดูชื่อตอน ตอนที่หนึ่งตอนที่สอง หรือไปเปิดดูชื่อเรื่อง ไปหาดูชื่อหน่วยชื่อตอนชื่อเรื่องแล้วก็ค้นหาใน YouTube แล้วก็ วิดีโอไหนที่มีการบรรยายไว้มันตรง กับเนื้อหาที่ มีอยู่ในตำราแล้วก็ ก็ดาวน์โหลดวิดีโอนั้นมาแปลงไฟล์ แล้วก็เก็บเอาไว้ฟัง ขอให้ โชคดีนะครับ